Find a way, find a way out. Find a way out.
สวัสดีครับผมวันนี้ก็พบกับช่อง Nonz8 Channel นะครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีสวัสดี
สวัสดีครับ
FC นนท์นะครับ
สวัสดีครับผม
ครับ
วันนี้นะครับผมก็จะมาขายรถ อีซุซุ D-MAX นะครับปี 2014 ครับผม
ปี 2014 ครับ 2014
ปี 2014 เอกสารครบเล่มเขียวพร้อมครับผม
ครับผม ครับ
เจ้าของดูแลดี
ก็
พร้อมซิ่งครับพร้อมซิ่ง
ช่วงลงช่วงล่าง พร้อมใช้ครับพร้อมใช้
พร้อมใช้งาน
พร้อมใช้งาน ก็
ล้อก็มีของแต่งนะครับก็มี TE37 ครับผมฝาครอบดุม
แล้วก็โช้ค
แล้วก็มีโช้ค
มี โช้คปรับ9ระดับครับ ด้านหลังที่เปลี่ยน
ทั้งหน้าทั้งหลังครับ
ยางใหม่สี่เส้นเลย
ยางก็เพิ่งเปลี่ยนใหม่ครับ
วิ่งอยู่ประมาณ 113,000 มากิโลอยู่ประมาณนี้ครับ
113,682 กิโลครับผม
ใช่ครับ
พร้อมซิ่งครับพร้อมซิ่ง
คือซื้อไปแล้วก็พร้อมใช้เลยครับพร้อมใช้ ภายในก็ เรียบร้อยครับ กระจกใช้ได้ทุกอย่างคือทุกอย่างใช้ได้พร้อมใช้หมดเลย
เกียร์ออโต้ครับผม
เกียร์ออโต้ฮะเกียร์ออโต้เครื่อง 3,000
เครื่อง 3,000 VGS Turbo ครับผม
ระบบภายในก็ไม่มีอะไรมากมายครับก็ อยู่สภาพเหมือนรถป้ายแดงเลยครับ
แล้วก็รถได้ทำการ remap อุด EGR
เรียบร้อยแล้วครับ อุดเรียบร้อยหมดแล้วครับ
แล้วก็เปลี่ยนไส้กรองอากาศเป็น
เปลี่ยนสร้อยกออากาศหมดเลย
ครับผมเป็นแบบซักล้างน้ำเปล่าครับผม
ใช่ครับ ใช่ใช่ครับใช่ใช่ ก็ ไม่เคย เครื่องไม่เคยถอดอะไรมากมายเลยฮะ มาดูครับเครื่องอยู่ครบหมดแล้ว ตะเข็บพวกตะเข็บ พวกเนี่ยตะเข็บพวกน็อตพวกอะไรเนี่ยไม่มีขยับเลยครับ เดิมๆฮะเดิมๆ เครื่องรับประกันเลยครับแตะพุ่งเลยฮะ
เงียบกิ๊บ
ดูเดิมๆหมดครับเดิมๆ สภาพ พร้อมใช้เลยฮะสภาพพร้อมใช้ช่วงลงช่วงล่างรับประกันได้เลยครับว่า สุดยอดฮะ โช้คปรับ9ระดับ ทั้งหน้าหลังเลยนะเพิ่งเปลี่ยนมาเพิ่งเปลี่ยนพร้อมยาง
โช้คปรับได้9ระดับครับผม ยางเพิ่งเปลี่ยนมาใหม่ๆเลยครับพร้อมใช้งานอีกยาวๆ
เนี่ยดูยี่ห้อเนี่ย ดูโช้คยี่ห้อ9ระดับ ลองดูครับถ้าสนใจก็ FC ติดต่อมาได้ครับ ระบบกระจกไฟฟ้าอะไรพวกนี้ใช้ได้หมดปกติเลยครับใช้ได้พร้อมใช้หมดเลยไม่มีการเสีย ใช้ได้หมดใช้ได้ทุกบานครับ
เบาะหนังเนียนๆครับผม ราคาเล้าๆ
ราคาโอ้โหสุดยอดครับเหมือนได้รถใหม่เข้าไปใช้ผมดูแลดีมากเลย
โอเคครับไป เดี๋ยวไปฟังเสียงตอนวิ่งกันดีกว่า
ครับ บุกแอร์อะไรเย็นเจี๊ยบเลยครับ
แอร์เย็นปกติเกียร์ออโต้
กล้องถอยเรียบร้อย
ใช้ได้ปกติเหมือนเดิม
กล้องถอยเรียบร้อย เหมือนเดิมหมดครับ
ของชัดครับ
ทุกอย่างเดิมๆหมดเลยครับ อันนี้ยังไม่ได้แกะเลยครับยางอยู่เหมือนรถใหม่เลยครับ
ยังไม่แกะถุงนะครับโหนึกว่ารถใหม่ไม่น่าเชื่อโอ้โห ไฟติดครบทุกดวงนะครับผม นี่มีไฟซิ่งให้ด้วย
ฝาก FC ไว้ด้วยนะครับฝาก FC นนท์ด้วย ถ้าเพื่อนๆอยากได้ก็ มาลองขับดูก็ได้ครับ มาลองวิ่งดู
ติดต่อมาได้นะครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้ง ด้านล่างไว้ให้นะครับทั้งเบอร์โทรทั้งไลน์อะไรต่างๆนะครับผม
ฝาก FC ด้วยนะครับ มาลองดูอยากให้คนที่รักรถได้ใช้ ว่าสภาพรถที่ขับ ช่วงลงช่วงล่างนิ่มหมดฮะไม่มีการสะดุด
โอ้เลี้ยวคมมากนะครับผม
ระบบ
ก็เดี๋ยวพอลองกดหน่อยเนี่ยผลงาน remap หน่อย โอ้โหหัวติดบอเลยเดี๋ยวดูคนขับไปเลยกดไปไง
คือระบบ remap มาระบบดีมากครับ และประหยัดน้ำมันด้วย ระบบดีเลย
วิ่งทางไกลสบายฮะช่วงล่างแน่นๆ
คืออยากถ้าใครสนใจ FC ก็มาลองขับดูได้ครับ มาลองขับดูแล้วก็ อยากให้ได้รถดีๆไปใช้ครับ ไม่ คือถ้า ขาย แล้วรถไม่ดีผมก็ไม่ค่อยอยาก เอาไปขายให้ครับ นี่คือรถใช้ได้เลยขับไปแล้วก็ คือเอาไปแล้วก็ใช้ได้เลยครับ ดูแลพวกของเหลวอะไรพวกเนี้ย ผมดูแลน้ำมันเกียร์เนี่ยคือทุก 20,000 โลถ่ายทิ้ง ไม่รอให้น้ำมันเครื่องมันดำ คือระบบ
เนียนเงียบ
เนียนมาก
โอ้แอร์เย็นมากครับ ถ้าแต่งจอ Android เนี่ยโหสวยเลยฮะ
ใช่ใช่อันนี้เป็นคือตัวนี้มันเป็นตัวแรกตัวเก่ามันแต่มันก็มี
เนียน คอนโซล
GPS นะฮะ GPS ทำทางไม่เคยไปยุ่งอะไรกับมัน โอเคฝาก FC ไว้หน่อยนะครับ
อยากได้เลยอ่ะเสียดาย
อยากให้ลูกได้ใช้เหมือนกันเนี่ยอันนี้ รถเยอะแล้วใช่ไหมนนท์
รถเต็มบ้านเลยครับตอนนี้
โอ้โห โอเค ก็ยังไงก็ฝาก FC ไว้ด้วยนะครับ ก็คือ ถ้า ใครสนใจก็มาลองขับได้ครับมาลองดูว่าระบบรถขับแล้วเป็นยังไงว่า เข้ากับผมที่ได้แนะนำให้ไหมก็
ครับผม
นั่นแหละฮะฝากลูกๆไว้ด้วย
ครับผมถ้าสนใจก็ติดต่อได้เลยครับ 463,000 บาทครับผม
โอเค ได้
เดี๋ยวผมทิ้งช่องทางการติดต่อให้ครับผม LINE เฟซเบอร์โทรนะครับผมสำหรับใครที่สนใจมาก่อนได้ก่อนนะครับช้าหมดแล้วหมดเลยห้ามเสียดายนะครับผมเครื่อง
ได้
3,000 เทอร์โบนะครับ remap เรียบร้อย พร้อมซิ่งยางใหม่ล้อยางโช้คกิ๊บกิ๊บ ใช้งานกันยาวๆครับ
มีกุญแจให้สองดอกนะฮะมีกุญแจสองดอก
แจ 2ดอกครับ
รีโมทก็ใช้ได้ปกตินะ
อันนี้เป็นเบาะไฟฟ้าด้วยนี่ใช่ไหมฮะ
ใช่ฮะเบาะคนขับไฟฟ้า
เนี่ยเบาะคนขับเป็นไฟฟ้าด้วยครับ
เบาะคนขับไฟฟ้า
เบาะไฟฟ้าด้วย
ใช้ได้หมดเลยครับ
ใช้ได้ปกติ
ใช้ได้ปกติ เวลากดล็อกก็คือใช้ระบบตัวกดล็อกพับกระจกพับด้วย
คุยกระจกพับด้วยอ่ะ โอ้รุ่นเดิมๆไม่ได้นะเนี่ยดูนี่รถล็อกแล้วเปิดประตูกระจกก็พับ เปิดประตู
เดี๋ยวนะฮะเปิด เสียบสวิตช์มันจะทำงานเลย
อ๋อต้องไขกุญแจก่อนนะฮะกระจกถึงจะกลับมาเปิดอีกครั้ง
ใช่ใช่ เสียดายครับ
ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้ช่อง Nonz8 Channel ด้วยนะครับวันนี้มาช่วยพ่อเพื่อนขายรถนะครับสวัสดีครับผม